อาหารมื้อเช้า
มาค่ะ เพื่อนๆทานกาแฟกันจ้า
จ้า จ้า อืมทำไมนะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ
แต่โอแล้วยังมาเก็บในมือเพราะว่า
อืมอืม อืมกินกล้วยกิน
เออขอกินกล้วยเนี่ย
โทษทีค่ะ
กล้วยกินขนมอืม
เชื่อเลยขอกินกล้วย คนชอบกินกล้วย
นี่ค่ะ
ใช่ไหม
กล้วยมันกินง่าย
ปาร์ตี้ปาร์ตี้กาแฟกันนะจ๊ะ อืมปาร์ตี้กาแฟกันจ้า
กาแฟขนมปังค่ะ
แต่ก่อนนะ
หรือว่าจะทานแซนด์วิช
ก็น่ะเนาะ
อืม
ก็ได้นะคะ
มันก็บังเอิญคือหมายถึงว่ามันก็จะมันกำลังจะ
อืมติด
หรือว่าจะทานกล้วยน้ำว้าก็ได้
ค้นแล้วก็มาเจอเนี่ยพอดีเลย
ไม่ติดลบแต่เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนไงเขาติดลบตรงที่ว่าเออเขาก็
จ้า ขนมปังแซนด์วิชกล้วยน้ำว้าเลือกทานได้เลยจ้า
หายไปสองพันหายแล้วก็อะไรอ่ะอืม
ใครจะทานกาแฟดำกาแฟ
กาแฟจ้า
หนาว
เปล่า
ปรุงสำเร็จรูป
เหมือนเสื้อพี่ตัวสีดำอ่ะผ้าแบบเดียวกัน
มันจะมี
ก็มีนะคะ
ผ้ากำมะหยี่
มีสองตัว แม่เคเคเขา
มีให้บริการค่ะ
ซื้อมาให้สองตัวอืม
เออ อืมพี่สีกำมะหยี่
สีสีสีน้ำเงินกับสีแดง
เราไม่ได้ขายนะคะเราก็มีกาแฟไว้ต้อนรับ
แต่มันใส่
หนาวอะไร
เพื่อนๆ
ไงมันเยอะมันใส่ข้างนอกก็ใส่นี่แหละ
เพื่อนคนไหนมาบ้าน
อ้าวก็
แขนใหญ่แขนยาว
ก็
เป็นคอนเทนต์ไงเพราะเราต้องมันต้องถ่ายรูป
มาชงทานได้เลยนะคะนี่ขนมปัง
วันไหนมันก็แต่ใส่แต่เสื้อยืด
อร่อยอร่อยค่ะ
เออมันก็เลยใส่แต่เสื้อยืด
เออใช่ไหม
ขนมปังไส้ทะลักนะคะอืม
มาจ้ากาแฟนะจ้ากาแฟจ้า
หรือเรียกอีกทีก็เป็น
อืม
มันอร่อยมันรู้ไงแต่
แซนด์วิชค่ะ
อืม
ไม่อยากกินบ่อย
อืมกินอุ้ย
ต้องซื้อมาแล้วมันก็กินขนมปังเนี่ย
ก็ไม่ได้เราเราก็ไม่ได้ ก็กินอันนี้ก่อนสิมันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไส้มันจะ
อ่าแล้วมันหมดอายุ
โทษที
เสีย
มันเสียเร็ว
นะคะ
เออมันพี่ฟ้าต้องกินอันนี้ก่อน
กว่า นั่นรอ
ไอ้พวกนี้มันกินอยู่ได้พวกนี้ก็
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดอายุ
โอ้ย
อาทิตย์หนึ่ง
วิ่งมันมีแล้ว
มันก็มีมีเวลาของมัน
วันที่หกวันที่หก
วันที่หกนู่นน่ะ
นี่ค่ะ
นู่นน่ะวัน
เราก็จะมาทานกันทุก
วันศุกร์
อ่า
วันนะคะ
อืมวันศุกร์
ขนมปังกาแฟ
ไม่ต้องกลัว เอาไว้ตรงเนี้ย
ส่วนพี่ชายนั้นนะเขาก็ไม่ได้ทานกาแฟนะคะ
บ้านเธอมีแขกเยอะอืม
แกทานนมค่ะ ทานนมกับแซนด์วิชนะคะ
มาจ้า กาแฟ
ส่วนเรากับพี่สาว
อร่อยอืม
ทานกาแฟค่ะ
อืม
เพื่อสุขภาพนะคะอืม
อืม เจอแล้วมันจะเสียง เจอการ์ตูน
อ๋อ
การ์ตูนเขาก็ทักแต่ตอนพายเคเข้าเข้าเข้าห้องแล้วอืมพอเบกกี้ขึ้นมา
ไอนะคะ
ไปโรงอาหารมันก็ตามมาอีกอ้าวนึกว่าขึ้นชั้นเรียนแล้ว
บรรยายไปก็คันคอไปอ่ะเราต้องทานน้ำอุ่นนะคะเพื่อนๆก็
บอก เบื่อมันทักมันก็อยากกินอะไร
ช่วงนี้ฝนตก
บอกการ์ตูนกินข้าวยังยัง
ทุกวันไม่เป็น
เอาแซนด์วิชจานหนึ่งให้เลือก
เวลานะคะเพื่อนๆก่อนออกจาก
อ่าแล้วไม่
ว่าจะกินอะไร
บ้านก็อย่าลืมพกร่มไปด้วยนะคะ
แล้วยามไปส่งไม่พาไปกิน
โอ้ยเอาอะไรกับการ์ตูนเนาะ
หรือใครยังไม่ทานกาแฟก็มาทานด้วยกันนะคะ
ก็คือผ่านไปก็อยู่โรงอาหารมันก็จะกินข้าวกินโจ๊กกันแหละอืมแต่
ทานกาแฟเพื่อสุขภาพจ้า
แต่เด็กมันก็อยากกินขนมไงมัน
ดีต่อใจ
เบื่อไอ้สัตว์กิน
ก็ยามันเบื่อเออ
นะคะเขาบอก
แต่ของประจำ
อืม
กาแฟดีต่อใจค่ะ
วันนี้กาฟิลเขาก็ไม่ไปโรงเรียน
ก็กาแฟเพื่อสุขภาพก็มีนะคะ
ถามทำไมไม่ไปโรงเรียน ช่วยย่าอะไรนะหาตังค์ <laughs> ช่วยย่าหาตังค์
ไหนก็เด็กบางที
อืมเนี่ย
ไอ้นั่นมาช่วยนั่นได้แต่ว่าเรียนก็ให้มันเรียน
อาหารเช้าเราก็นี่แหละค่ะ
ให้มันนั่นหน่อย
กาแฟขนมปังแซนด์วิชค่ะทานไปก็คุยกันไปนะคะ
อืมไม่เกี่ยวไปอาศัยแรงเด็กมันเด็กมันจะนั่นเท่าไหร่อืม
ตามประสาพี่น้องกันจ้า
ฝึกไม่ใช่อะไรหรอก
อืมถามมันไง
แต่อย่าให้มันโง่
อืม
อืม
เสาร์อาทิตย์ก็พอไม่
ให้มันจบปห้าปหกอืม
อืม
เสาร์อาทิตย์ก็พอแล้ว
มาทานกาแฟกันนะคะเพื่อนๆ
อืม
หยุดไปศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วไง
เออใช่
เออ
เด็กเก่าๆนะ
ได้จะให้มันมาให้มันเด็ก
คลิปนี้เป็นคลิปทานกาแฟจริงๆนะคะ
ก็สองคนก็จะเตี้ยก็ไปดิก็นั่นกันเอา
เป็นอาหารมื้อเช้าของเราจ้า ถึงแม้จะสายแล้วเราก็เป็นถือว่าเป็น
ไม่เป็นไรหรอกคืออยากให้มันไป
อืม
อาหารเช้านะคะกว่าเราจะทำอะไรเสร็จ
ก็มันไม่ไป
ไม่ได้แล้วเด็กมัน
เราก็
เด็กนะเขาว่าอะไรรู้ป่ะ
เพิ่งได้มาทานกาแฟกันจ้า
ตอนเนี้ยเราไม่ไป ไม่ไปทั้งหมดปะ
คือเด็ก
มาทานกาแฟนะคะ
ก็คือทั้งหมด
ก็คือ
ไม่มันอยู่ที่เด็ก
อร่อยอร่อยพูด
เด็กมันจะเริ่มขี้เกียจแล้วไง
อ๋อนี่พูดถึงกาฟิวใช่ไหมไม่ไปเลยอ่ะ
คุยกันตามภาษาพี่น้องจ้า
เออมันจะเริ่มขี้เกียจแล้วเด็ก
นึกว่าการ์ตูน
ไม่การการ์ตูนอะไป
เราเป็นครีเอเตอร์
การ์ตูนไปอืมแต่ก็คือแบบ
เราทำอะไรเราก็ต้องถ่ายใช่ไหม
อืมไปตาม
อ๋อถ้าไปพัก
เพื่อนๆ
ที่อ่ะ
อันนี้ก็เป็นงานของ
นะไปพักแบบเหลือง
อืมอืม
เรา
ไปตามที่
ค่ะ อาจจะมาบ่อยหน่อย
มันจะเริ่มขี้เกียจแล้วเด็ก
ไม่มันไส้คนละอย่างหรือเปล่าวะ
นะคะเพื่อนๆก็
เหมือนกันของ
ถ้าเห็นคลิป
หมายถึงว่าอันนี้
คนละอย่างแต่ว่า
แล้วก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ
มันมีอันนี้มันมีอะไรวะแครอท
อืมแครอทอ๋อ
อันนี้
ไม่ชอบก็
อันนี้มีอ่าอันนี้เขาเรียกอะไรวะ
อ่า
แค่เลื่อนผ่านนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
อันนี้เขาเรียกอะไรวะ
ไส้กรอก
อืมแล้วอะไรมัน
คลิปนี้ก็อาจจะยาวไปนิดนึงนะคะ
ต้นหอม
อันนั้นมันแครอท
เพราะเรานั่ง
อืมอันนี้มายองเอออะไรนะเออ
ทานกาแฟกับพี่ๆค่ะ
ไม่แครอท
ทานเพลินไปหน่อยนะคะ
แครอท
มันก็อร่อย
คลิปก็เลยยาวเลยนะคะ
มันเหมือนใหม่ๆอยู่อร่อย
ที่คลิปเรายาวเราก็
บอกให้ไปโรงเรียนเดี๋ยวมันจะเด็กมันจะเริ่มขี้เกียจ
จะ
ไปโรงเรียนมันเบื่อมันไง
ไปหยิบหยิบอะไรที่แบบอ่ามีมายองเนสทานไส้ทะลักออกมาก็หยิบกินเลยนะ
อืม
มายองเนสไส้ทะลักเออไอ้ไม่ใช่ขนมปังไอ้แซนด์วิชเหรอ
อืม อืม จานนี้ไส้ทะลักอืม
แซนด์วิชไส้ทะลัก
อืม
อืม มาค่ะมา ทานกาแฟกันไปคุยกันไปนะ
ของพี่ชาย อืมของพี่ชายเหมือนของพี่ดวน
อืม
คุยกันไปพูดกันไปก็โอ้โห
เราไม่ใช่มะเขือเทศ
ลืมดูลืมดูเวลาค่ะเพื่อนๆ
มะเขือเทศอืม อะไรนะ อืม
ถ้าคลิปนี้เพื่อนๆชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์
คล้ายๆดาโรน่า
อันหนึ่งก็อิ่ม
คอมเมนต์ด้วยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆ โชคดีมีความสุขค่ะ คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึง เพื่อนๆก็ ชมไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ